องกันหรือยังครับกับเครปชื่อดังไส้แน่นที่มีไส้อร่อยแปลกๆ ให้ลองเยอะมาก มาในลุคมินิมอลสีพาสเทล อุ้มเกตเครปสาขาเจริญนครซอย 10ร้านสวยมากมุมถ่ายรูปเพียบ แทบไม่เชื่อว่าเป็นร้านเครปเลย แม้กระทั่งในร้านไม่ว่ามุมไหนก็ถ่ายรูปได้เลย สวยมากๆ กิมมิกน่ารักสุดๆ ที่บอกว่าไส้ร้านนี้ไม่ธรรมดาหาตามกินร้านเครปอื่นๆแทบไม่ได้เลย เช่นชีสเบอร์เกอร์ pesto chicken salad แต่ครั้งนี้เราลองรสต้มยำกุ้งซะเลย ไทยๆอย่างนี้นี่แหละ บอกเลยว่าเครื่องเขาจัดเต็ม และก็น่ากินมากๆด้วย และนอกจากไส้ที่ใช้วัตถุดิบชั้นดีแล้วแป้งเขาหนานุ่มกรอบอีกด้วยนะ ดูหน้าตาสิน่ากินไหม อร่อยตบท้ายด้วยมิลค์เชคละกัน กับ super choco ขนความอร่อยมาให้เน้นๆ เข้มข้นกำลังดี บอกเลยว่าคนรักเครปห้ามพลาดเด็ดขาดทักครั้งต้องลองในชีวิต ถ้าใครอยากมาก็มาที่เจริญนครซอย 10 ในโครงการอาวหรือลองสาขาอื่นกันได้นะและฝากติดตามพาทัวร์ไว้ด้วย บ๊ายบาย